สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันนี้หมอจะมาสอนทำแผลจมูกนั่นเองนะ การทำแผลเป็นอะไรที่สำคัญมากนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราทำแผลไม่ดีต่อให้ทำจมูกสวย มันก็จะทำให้แผลมันมีปัญหาได้ อักเสบบ้าง ติดเชื้อบ้าง แผลเปื่อยบ้าง แผลปริบ้างนะคะ อ่า มาดูกันว่าจมูกเนี่ยมันทำแผลกันยังไง คือบางเคสเนี่ยจมูกจะเปิดข้างเดียว บางคนก็จะเปิดสองข้าง บางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ เอ่อ แล้วจะต้องทำแผลเหมือนกันไหม ทำแผลเหมือนกันนะคะ เคสนี้ก็จะเป็นแผล เอ่อ เป็นจะโดม ก็จะเปิดแผลสองฝั่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำแผลยังไงนะคะ อุปกรณ์ที่ต้นหลิวคลินิกเนาะ เราก็จะมีให้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง cotton bud สอง น้ำเกลือ สาม เบตาดีน cotton bud นะที่ชุบน้ำเกลือต้องเป็นแบบไม่ได้ชุ่ม ห้ามชุ่มเด็ดขาด ถ้าชุ่มแฉะเนี่ยแผลจะเปื่อย อันนี้แผลจมูกนะคะ แผลก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนเห็นไหมอ่า ดูดีๆ ก็คือเราจะใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือ หรือ cotton bud ชุบน้ำเกลือเนาะ หมุน หมอจะหมุนไม้ออก เห็นไหมคะ มีการหมุนไม้ออก ทำความสะอาด ไม่วนกลับเข้าไปใหม่ เนี่ย เห็นไหม สะอาดแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่บางเคสที่แบบว่าช่วงแรกๆ โหมีคราบเลือดเกาะ เราก็จะถูแรงนิดนึง ทำความสะอาดตรงที่มันเป็นคราบเลือดคราบน้ำมูก จะเจ็บนะ และตามด้วยเบตาดีน เบตาดีนก็ cotton bud ชุบเบตาดีนนะ อ่ะ แล้วก็ป้ายออก เห็นไหม บางๆ ไม่ต้องชุ่มแฉะ แค่นี้เอง จบแล้วเนี่ยทำแผลง่ายมาก หลักการ keyword ก็คือเห็นตัวไหม เห็นไหมคะ กับตัวแผลต้องสะอาดเนาะ เห็นเลยว่ากี่เข็มเย็บไปกี่เข็ม อันนี้คือสวย แผลที่สวย ข้อดีของแผลที่สวยคือ หนึ่ง ไม่เป็นแผลเป็นแน่ๆ เพราะว่าตัวไหมมันไม่จม จมเข้าไปในใต้แผลเนาะ สอง คือแผลไม่ปริ แผลแบบสะอาดอะไรเงี้ยนะคะ หลักการก็คือมีอยู่แค่นี้ ไม่ได้ ไม่ได้ยาก แต่ว่าพอเวลาไปทำมันยากนะ เพราะว่าหนึ่งมันจะเจ็บไหม เจ็บนะ ทำไมถึงเจ็บ เพราะว่ายาชาไม่มีแล้ว แล้วก็ตัวไหมอ่ะ น้องนึกออกไหม ไหมมันพอไปล้างแผลเนี่ย เวลามันขยับนิดหน่อยมันจะเจ็บ แต่อยากให้ทุกคนอดทนนะ อดทนเพื่อแผลที่ดี อดทนเพื่อแบบไม่ติดเชื้อ ไม่ต้องมานั่งจุกจิกว่าทำไมอุ้ยน้ำไหลออกจากแผลค่ะ อุ้ยทำไมแบบจมูกบวมคะ อะไรเงี้ย มันอยู่ที่พื้นฐานตรงนี้จริงๆ ความสวยของจมูกหรือความสวยของศัลยกรรมต่างๆเนี่ยอยู่ที่หมอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำให้สวยแล้ว อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่เราในการทำความสะอาดแผล ในการคุมอาหารอะไรเงี้ย ว่าเราระวังอาหารหรือเปล่า ก็จะฝากกันไว้ประมาณนี้ ก็จบไปแล้วจมูกเนาะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปพวกทำคาง ทำปาก ทำตา หรือว่าทำแผลดูดไขมัน เดี๋ยวทำให้ดูกันว่าทำแผลยังไง แต่ว่า keyword ก็หลักการเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ฝากกันไว้นะทุกคน